ผมคิดว่าคงอย่างนั้นนะฮะ นะครับ
ได้เตือนไปจริงๆเหรอครับในย่อหน้าสุดท้ายว่าระวังจะติดคุก
สั้นๆภาษาชาวบ้านนะแต่ภาษาเขียนผมไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะ
เอามือที่ออกหน้ากระทำกับคุณเสรีพิศุทธ์ก็คือ
ไอ้ศรีวราเนี่ยแหละ
คุณศรีวราเรียกไอ้เลยเหรอครับ
ครับ
เรียกไอ้เลยเหรอ
เรียกไอ้
อุ้ย
คุณไปดูดิไม่ต้องตัดออกนะ ตำรวจ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกลียดมาทั้งนั้น คุณไปถามสิ
เรือฮะ
นะ
เรือฮะ
ก็มาถึงย้ายลูกน้องแม่งออกไปหมดถ้าคุณทำถูกผมก็ไม่ว่านะ
อืม
ยังคุยพอคสช.มา
อ่าฮะ
นะเขาจะช่วยคุณให้พ้นการตั้งกรรมการสอบสวนวินัยก็ว่ากันไปเขาจะตั้งให้เป็นผู้จัดการนครบาลก็ตั้งไปผมก็ไม่ได้ไปสอดถูกไหมแต่เรื่องนี้ผมรู้ว่ามันผิดนะ
โอเค ครับ ไม่กลัวถูกฟ้องเหรอ
ใช่ไหม มันกล้าฟ้องผมไหมผมอยากให้มันฟ้องมันจะเปิดเผยความจริงออกมาว่ามันโกงกันจริงๆที่มันยุติจะเยียวยากันเพราะมันช่วยกันว่าเขาจะไปคุยกับศาลยังไงนี่ผมไม่รู้เรื่องนะ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
แต่สรุปว่าศาลพิพากษาศาลปกครองกลางนะให้เขาชนะให้เยียวยาให้
ให้เขาชนะ ครับ
แต่พอศาลอ่านคำพิพากษาวันที่ 10วันที่10มิถุนา
10 ครับ
วันที่11มิถุนาวันรุ่งขึ้นนั่นเองกตล.ก็ประชุมเลยเปลี่ยนมติจากที่ต้องอุทธรณ์ทุกคดีเป็นจะอุทธรณ์หรือไม่ก็ได้ถ้าไม่รับความเป็นธรรมจากกตล.มาร้องประธานกตล.ได้ไงประธานมันแค่คนเดียวเสียงเดียวในกตล.นะเมื่อกตล.เขาไม่มีมติแล้วเนี่ยประธานจะมาเปลี่ยนได้ไง
โอเค
ถูกไหมปรากฏว่าคุณศรีวราก็ไปร้องพ่อเขา นะ
อุ้ย นี่ฟ้องหมิ่นประมาทได้ทุกคำเลยนะเนี่ย
ว่า คุณเนี่ยไม่เข้าใจกฎหมายเลยผมยกย่องให้ประวิตรเป็นพ่อศรีวรา ดีอีกใช่ไหมแค่นั้นเองแต่เมื่อกตล.ก็มีมติอย่างนี้มันเด็ดขาดไปแล้ว
ก็เอาเด็ก ครับ อือฮึ
คุณจะมาเปลี่ยนไม่ได้แล้วนี่คุณใช้อำนาจทางการเมืองมาบี้ให้เขาประชุมใหม่หนังสือนะ
ฮะ
มันลงวันที่6กรกฎาคมให้เขาประชุมวันที่6เลย
วันนั้นเลย
แล้วมันผิดกฎหมายอีกอ่ะแต่นี่บี้กันในวันประชุมในนั้นให้มีมติในวันนั้นแต่ว่าผมจะพูดให้
ฮะ
ไอ้มาตรา 44 45เนี่ยการกำหนดตำแหน่งนะถึงแม้จะให้อำนาจกตล.เป็นผู้กำหนดตำแหน่งเนี่ย
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกำหนดตำแหน่งได้ตามอำเภอใจนะ
ครับ
ผมอ่านข่าวออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะก็สมยศก็บอกพงศพัฒน์ให้มีหนังสือถามไปที่ศาลผมถามว่าทำไมมันเอาใจศรีวรากันนักนะ
อืม ฮะ
ศรีวราสมมติศรีวราชนะคดีมันเนี่ยศรีวราอยากจะเยียวยาศรีวราจะต้องเป็นผู้ไปเอาหนังสือรับรองคดีถึงสุดมายื่นต่อกตล.ไอ้คนถูกฟ้องกับ
อืม อืม อืม
แสวงหาพยานหลักฐานทั้งหมดนี่มันอะไรเนี่ยนะลูกน้องคนอื่นตามตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บไอ้ที่ไม่มีการเมืองหนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำให้กูวะ ทำแต่พวกมึงแค่นี้นี่มันสร้างความแตกแยกในหมู่ข้าราชการตำรวจนะ แล้วอย่างเนี้ยคุณประยุทธ์คุณประวิตรนะคสช.เนี่ยนะคุณบอกจะคืนความสุขให้ประชาชนจะสร้างความรัก
ฮะ ครับ
แค่นี้ในองค์กรตำรวจคุณยังไม่มีปัญญาเลยคือผมด้วยประสบการณ์อย่างที่ว่านะบอกผมเรียนตรงๆว่านายกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์นะไม่เท่าไหร่ละหรอกนะ
ครับ โอเค อืมอืม
แต่คนที่มากที่สุดที่เวอร์เกินไปเนี่ยคือคุณประวิตร
อืม
เพราะคุณประวิตรเนี่ยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด เพราะอะไรเพราะตอนเกิดเหตุคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อืมอืม
เป็นผู้บัญชาทหารทั้งหมด
อืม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 
ใช่ไหมและไอเหตุการณ์การฉ้อฉลเนี่ยเกิดขึ้นสมัยคุณ
อืม อืมอืม
ผมไม่อยากบอกนะว่าใครเป็นคนสั่ง
อืม
ให้โกงอายุราชการกันนี่
อืมอืม
นะเพราะถ้าผมระบุไปตรงๆเดี๋ยวก็จะถูกฟ้องที่ว่าใช่ไหมแต่ผมพูดอย่างนี้ก็ไปเดากันเอาเอง
อืม อืม มันถูกฟ้องแน่แง่แง่ เหรอฮะ
ใช่ไหม
เหรอฮะ
ว่าใครเป็นคนสั่ง
ฟ้องไม่ได้เหรอฮะ
ฟ้องผมไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
นะฮะ
ผมสรุปเลยทำไม่ได้
โอเค
นะความจริงเมื่ออ่านจดหมายผมแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มีวาระตอนนี้สมมุติมี5 6 7 วาระนะ
ครับครับ
มันต้องหยุดวาระนี้ไว้วาระเดียวไอ้อีกที่เหลือก็ประชุมกันไป
โอเค โอเคโอเค
งานมันจะได้เดินไปหน้าไม่ใช่ว่าพอวาระไอ้บ้าเนี่ยไม่ผ่านแล้วคนอื่นก็ไม่ต้องประชุมกันคิดอย่างนี้ไม่ใช่ผู้บริหาร
โอเค โอเค งานอื่นจะเสียงานอื่นจะเสีย
งานอื่นก็เสียอย่างนี้เป็นผู้บริหารได้ไง
โอเค โอเค เอาละเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นไม่ได้อย่างนี้
เดี๋ยว
นะ
คำถาม
ไม่ต้องไปตัดออก
คำถามสุดท้าย
<laughs>
ทุกวันนี้
ครับ
ไปไหนมาไหนเนี่ย นำขบวนกี่คนติดขบวนกี่คนทุกวันนี้
แล้วต้องมาถามอะไรผมเรา นะ
คุณเสรีพิศุทธ์
ผมนะผมบอกผมไปตัวคนเดียว
ไม่มีคนนำไม่มีคนตาม
ใครจะมายุ่งอะไรกับผมใช่ไหมประชาชนเนี่ยคุ้มครองผมหมดนะ
ก็เจ้าพ่อตัวจริงมันต้องใส่เครื่องแบบ
ใช่ไหม ฮะ นะ
เจ้าพ่อที่ไม่ใส่เครื่องแบบมันแค่หน้าฉากหลังฉากตัวจริงมันต้องใส่เครื่องแบบ
ไอ้ตัวจริงนี่มันต้องเจ้าพ่อ เฮงซวยนะ ถ้าคนแต่งเครื่องแบบดีๆเขาก็มีใช่ไหม
เอา เอา
ใช่ไหม
โอเคครับ ขอบพระคุณ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอ้ยังไม่ได้นำเลยคือ ผมด้วยประสบการณ์อย่างที่ว่านะบอกผมเรียนตรงว่านายกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์นะไม่เท่าไหร่ละหรอกนะ
อืมอืม
แต่คนที่มากที่สุดที่เวอร์เกินไปเนี่ยคือคุณประวิตร
อืม
เพราะคุณประวิตรเนี่ยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด